ขาหมูผัดตะไคร้ดูดูพี่น้องดูไอ้ยอน่ากินอย่างแรงนี่สูตรที่พี่บ่าวจะทำให้พี่น้องดูวันนี้ จะได้ขาหมูที่มีความนุ่มที่สำคัญก็คือว่ามีความหอมอร่อยมาก อันดับแรกเลย ต้มน้ำรอไว้ หนึ่งพันสองร้อยซีซีใส่ใบมะกรูดสามใบตะไคร้ทุบๆใส่ลงไปหนึ่งต้น เกลือหนึ่งช้อนชาผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา ทีนี้มาดูขาหมู ปริมาณขาหมูที่ใช้หนึ่งกิโลพี่บ่าวซื้อแบบที่เขาหั่นมาเป็นชิ้นแบบนี้ ถ้าใครจะทำเมนูต้มยำก็ใส่เป็นชิ้นแบบนี้ไปได้เลย แต่เมนูนี้มาหั่นให้ชิ้นเล็กลงหน่อย ก็หั่นไป กะว่าชิ้นพอดีคำ ก็ได้ชิ้นแบบนี้ ก็หั่นเสร็จเรียบร้อยได้ชิ้นพอดีคำแบบนี้ ทีนี้ก็เอาไปต้ม ข้อดีของการต้มก็ช่วยให้หมูมีความนุ่ม อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยลดกลิ่นคาวด้วย ก็กดๆให้พอจมน้ำแล้วใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนต้มสามสิบนาที ทีนี้มาดูในส่วนของตะไคร้ พี่บ่าวจะใช้ตะไคร้ทั้งหมดห้าต้นแบบนี้ สองต้นก็จะเอามาหั่นแล้วก็ตำไปกับพริกแกง อีกสามต้นนี้ก็จะปอกให้เหลือแต่ส่วนที่อ่อนๆ แล้วก็จะหั่นแล้วก็ใส่ตอนหลัง ก็หั่นไปเลยสำหรับตำ ทีนี้มาดูขั้นตอนการตำพริกแกง ตะไคร้สองต้นใส่ลงไป ตำส่วนของตะไคร้ก่อน ได้ประมาณนี้ นี่ก็พริกจินดาสิบเม็ด พี่บ่าวทำแบบเผ็ดน้อย ขมิ้น หนึ่งข้อนิ้วได้ กระเทียมจีนห้ากลีบ หอมแดงหนึ่งหัว ถ้าใครต้องการความเผ็ดร้อนใส่พริกไทยลงไปได้ หลักประมาณนี้ไม่ถึงกับต้องละเอียดมาก แล้วก็ใส่กะปิลงไปครึ่งช้อนโต๊ะ ตำพอเข้ากัน แค่นี้เป็นว่าใช้ได้ ใส่เครื่องแกงที่เราตำไว้แบบนี้ แล้วก็น้ำซุปที่เราใช้ต้มหมู ใช้เป็นน้ำล้างครก เดี๋ยวใส่ลงไป ในส่วนของหมูก็ต้มมาครบสามสิบนาที ทีนี้ก็ปิดไฟได้เลย ทีนี้ก็ตัก เนื้อหมูขึ้นมา ก็จะมีความนุ่มระดับหนึ่งแล้ว ก็ได้แบบนี้ มาถึงขั้นตอนการผัด พี่บ่าวใส่น้ำมันไปประมาณสามช้อนโต๊ะ น้ำมันเริ่มร้อน เอาเครื่องแกงที่ตำไว้ลงไปผัดเลย ช่วงของการผัดเครื่องแกงใช้ไฟอ่อน พี่บ่าวชอบใช้ทัพพีในการผัดแบบนี้ มันง่ายดี ก็ผัดมาจนเครื่องแกงสุก แล้วก็มีความหอมฉุนขึ้นมา ได้แบบนี้ เอาขาหมูใส่ลงไปเลย ทีนี้ก็ผัดให้เข้ากับเครื่องแกง ก็ผัดมาสักสองนาที ให้ส่วนผสมของเครื่องแกง เข้ากับขาหมูเรียบร้อย ได้แบบนี้ น้ำล้างครกใส่ลงไป แล้วน้ำซุปที่ใช้ต้มหมูใส่ลงไปเลย ใส่น้ำอีกหน่อย เอาละปริมๆแบบนี้ไม่ถึงกับต้องให้ท่วมทีนี้มาปรุงรสตอนนี้ต้มหมูใส่เกลือไปหนึ่งช้อนชาผงปรุงรสหนึ่งช้อนชาน้ำซุปที่เราใส่ก็เริ่มมีรสชาติอยู่แล้ว ทีนี้ก็จะปรุง ใส่น้ำปลาลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะพอ น้ำมันหอย หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย พี่บ่าวใส่ไปสองช้อนชา นี่ก็ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันดีเห็นว่าช่วงนี้ยังมีน้ำเยอะอยู่นะพี่น้อง ปิดฝา ทีนี้ก็ปรับลงมาเป็นไฟอ่อนแล้วก็เคี่ยวให้ขาหมูน่ะมีความนุ่มห้านาที พี่บ่าวก็ปิดฝาอบไว้ห้านาที นี่ก็มาผัดผัดแบบนี้ สัมผัสได้ถึงความนุ่มแล้ว แล้วก็เข้าเนื้อดีแน่นอน ทีนี้ก็ชิม รสชาติเค็มหวานเผ็ดส่วนนี้พี่น้องก็สามารถปรุงให้ได้รสชาติที่ชอบทีนี้ก็ใส่ตะไคร้ แล้วก็พริกชี้ฟ้า นี่ก็ผัดเลย ผัดให้จนตะไคร้เนี่ยเกิดความนุ่ม ใส่พริกชี้ฟ้าลงไปก็จะมีสีสันขึ้นมา ก็จะผัดไปสักประมาณสองนาทีให้ตะไคร้ที่เราใส่ไป มีความนุ่มแล้วก็ มีน้ำคลุกคลิกแบบนี้ ถือว่าใช้ได้สุดท้ายก็ใส่ใบมะกรูดลงไป ก็จะมีความหอมมาก อียอแค่นี้เสร็จเรียบร้อย ดูพี่น้อง ความน่ากินอียอ มาแล้วพี่น้องดู อือหือ อียอ จัดไปขาหมูหนึ่งกิโล ความน่ากินอือ อียอดู เดี๋ยวพี่บ่าวชิม อืมที่โดดเด่นมากความหอมแล้วก็รสชาติมีความเค็มหวานเผ็ดไม่มากที่สำคัญของวิธีการนี้หนังหมูมีความนุ่มแต่ไม่ถึงกับเละพี่น้องที่ฟันไม่ดีฟันไม่แข็งแรงลองใช้วิธีนี้ดูก็เสร็จสิ้นไปสำหรับเมนูขาหมูผัดตะไคร้และพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีกขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง